ไหนอะ
แล้วมาอ่านอีกกรณีที่มีผู้หญิงคนนึงไป
ข่าวอะไร
สั่งไว้ว่าให้
พูดกับที่ร้าน ไปบอกว่าเนี่ยอยากจะขอความช่วยเหลือ
อ๋อเมื่อคืนนี้เองก่อนตายใช่ไหม
อ้อ
เพราะว่าแม่ตายช่วยทำบุญซื้อโลงศพหน่อยได้ไหมแล้วเจ้าของร้านน่ะก็สงสารให้ตังค์ไปด้วยเหตุการณ์นี้พล็อตเรื่องมันคุ้นๆมันเคยเกิดขึ้นแล้ว
แกสั่งว่าถ้าแกเป็นอะไรเนี่ยให้บอกลุงดำ ว่าให้ลุงดำ ได้ช่วยทำบุญลงศพใช่ไหม ขาดอยู่ 2,200 นะลงศพขาดอยู่ 2,200
อ้าวป้ามหาภัยรายนี้กลับมาอีกแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันค่ะ
สาธุหน่อยสาธุทูลหัว
เลือกประกันที่วางแผนมาดี Gen First 424 มีเงินปันผลได้เงินคืนทุกปี การันตีผลประโยชน์รวม 424%ไม่ต้องตรวจและตอบคำถามสุขภาพ สมัครง่ายผ่าน mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ Gen First 424
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยร่วมกับ AEPW และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แถลงข่าวผลการศึกษานวัตกรรมถนนพลาสติกรีไซเคิลใช้เศษพลาสติกเป็นวัตถุดิบสร้างถนนยางมะตอย เพิ่มความแข็งแรงให้กับถนน ช่วยลดปริมาณการเกิดก๊าซเรือนกระจก ลดขยะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เปลี่ยนขยะเป็นทรัพยากรตอบโจทย์ความยั่งยืน
เป็นแนวทางเป็นทิศทางมาถูกทางแล้วที่เราจะร่วมกันในการแก้ปัญหาร่วมกัน เรื่องของเศษพลาสติกเหล่านี้ทำยังไงให้เป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยให้เกิดการพัฒนาอย่างแท้จริง ยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ